สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha ค่ะ วันนี้เสนอตอน ใครที่เกิดว่าใช้ครีมหรือว่าใช้โฟมล้างหน้าใช้อะไรนู่นนี่นั่นน่ะ แล้วก็มีผื่นขึ้นใช่ไหมพี่เสนอให้ เรียกว่าอะไรอ่ะหยุดใช้ทันทีค่ะ เพราะว่าถ้ามีผื่นขึ้นเล็กๆ บวมแสบคันเนี่ยต้องเลิกทันทีนะคะ อย่ามาแบบอุ้ยไม่แน่ใจแพ้จริงหรือเปล่าเสียดายจังเลยซื้อมาต้องแพงอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรงกใช้ต่อเนี่ยพี่จะบอกให้นะคะว่าถ้าเกิดมันแพ้เล็กๆเนี่ยแพ้ไม่เยอะมากเนี่ย กินยาแก้แพ้ทายาแก้แพ้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นเร็วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะๆแพ้มากๆเนี่ยคราวนี้แล้วก็โอ้โหพอเละแล้วก็รักษายากเชียวพี่จะบอกว่าค่ารักษาเนี่ยแพงมากกว่าค่าครีมที่ทิ้งไปด้วยนะคะอันนี้ <laughs> ไม่ได้ขู่นะบอกความจริงให้เห็นมีน้องๆหลายคนแบบว่าพี่คะหนูเสียดายอะหนูก็เลยใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่จะบอกว่าถ้าแพ้คันอะไรเงี้ยเลิกทันทีค่ะนี่วันนี้มีของมาแจกค่ะเป็นวิตามินนำเข้าจากอเมริกานะคะตัวนี้ให้สปอนเซอร์มาแจก วิตามินพร้อมคนเล่นก็พร้อมคนแจกไม่พร้อมค่ะคนแจกหมดแรงแล้ว <laughs> แจกเยอะเกินนี่มีเยอะมากเลยค่ะเขาให้มาแจกเต็มเลยเห็นไหมมีนี่ด้วย grape seed กิน grape seed คือช่วยเรื่องอะไรมันเป็นสาร antioxidant นะคะ ช่วยทำให้ผิวสวยใสแล้วก็ ขาวด้วยนะที่สำคัญเนี่ยเป็นแหล่ง antioxidant ที่ดีมากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะก็ที่สำคัญนะเป็นวิตามินนำเข้าจากอเมริกาด้วยนะคะนี่นะคะ Made in USA ค่ะ ใครอยากได้ ขอเสียงหน่อย เดี๋ยวมาแจกให้นะคะบ๊ายบายจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครตามพี่ใน nungnu baicha เพจแล้วก็ใน Instagram พี่นะและใน Socialcam พี่มีแจกให้ทุกที่เลยค่ะบ๊ายบาย